สวัสดีครับพี่น้องที่เคารพรักทุกท่าน วันนี้ก็มาพ้อกันยามบ่ายๆคือเก่าแล้วเด้อครับ เป็นมื้อเป็นมื้อเด้อพี่น้อง มื้อนี้สิพามาเที่ยวสะพานพระราม 8 ครับ เห็นบ่พี่น้อง พุ้นอยู่ข้างหลังผมพุ้น เห็นสูงโกโรอยู่พุ้นนั่นแหละครับ สะพานพระราม 8 มื้อนี้แวะมากินก๋วยเตี๋ยวแถวๆนี้เด้อพี่น้อง พักเที่ยง <laughs> ก็เลยว่าไปหาเที่ยวสะพานพระราม 8 ขึ้นสะพานพระราม 8 พาพี่พาน้องเบิ่งกันนะเนี่ยนะครับผม อมรินทร์ 57 ครับ <laughs> ผมปกติผมก็เคยมาดูอยู่เด้อพี่น้อง แต่ว่าบ่เคยขึ้นไปจักเทื่อนะครับ มันบ่มีแนวดึงดูดใจคือซุมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ <laughs> นะครับ ก็พี่น้องก็คือสิเห็นข่าวเรื่อยๆอยู่นะครับ การหาเสียงการนี่หยังที่เขายิงเลเซอร์สมัยเลือกตั้งไว้พี่น้อง เขายิงเลเซอร์ใส่เสาสะพานพระราม 8 เนี่ยนะครับ นี่ครับ หม่องนี้แหละครับ คันเฮาสิเดินเข้ามา อันนี้มันก็สิเป็นในแหล่งรวมกิจกรรมมีหยังต่างๆเด้อพี่น้องเด้อ อากาศเย็นสบายอยู่ครับ ลมแฮงดีนะครับ สะพานแห่งนี้ พื้นที่แห่งนี้ แล้วก็หม่องนี้นี่รู้สึกว่าอากาศสิเย็นดีเด้อพี่น้อง ผมย่างเข้ามาครับ ฝั่งทางไอ้ซ้ายของหน้าจอนี่ก็สิเป็นไอ้สถานที่เป็นออฟฟิศ เป็นสำนักงานของตำรวจท่องเที่ยวเด้อพี่น้อง <laughs> อีหลีเด้ เพิ่นมีฮอดตำรวจอีหยังเด้อพี่น้อง ไว้ต้อนรับนักท่องเที่ยวนะครับ หม่องนี้มันก็เป็นไฮไลท์ เป็นแลนด์มาร์คอีกหม่องหนึ่งนะครับ พี่น้องก็สังเกตเบิ่งเอาว่าหม่องนี้นี่ หม่องนี้เป็นแหล่งทำกิจกรรมหลายๆอย่างนะครับ แล้วก็เป็นในสถานที่ราชการนะครับ พู้นพี่น้อง สะพานพระราม 8 เบิ่งเอา <laughs> ร่มรื่นดีครับ ครับผม เพราะว่าที่มีตำรวจ มีไอ้สถานที่ราชการอยู่หม่องนี้ เนื่องจากว่าฝั่งไอ้ขวามือของจอนะครับ เพิ่นสิมีสถานที่ราชการ เพิ่นสิมีไอ้รูปปั้นของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ แล้วก็ไอ้เป็นสถาบัน สถาบันอิหยังน้อ ผมจำบ่ได้พี่น้อง เดี๋ยวมื้อหลังผมสิได้แวะเข้าไปเบิ่งอีกอยู่นะครับ เดี๋ยวไปเรื่อยๆอยู่นะครับ แถวนี้ เป็นไดพี่น้อง ความงดงามของสะพานพระราม 8 นี่คือใต้สะพานนี่ หม่องนี้เพิ่นได้มาปราศรัยหาเสียงกันดีคือหยังนี่พี่น้อง <laughs> เห็นครับ ย่างเข้ามาก็ไกลเติบพี่น้อง พู้นนี่ผมถ่ายซูมเข้าไปเบิ่ง โอ้ งามคักพี่น้อง เบิ่งไกลๆนี่สิเห็นความยิ่งใหญ่นะครับ ใหญ่อีหลีพี่น้อง ส่ำตึกพุ้นแหม เสาแต่ละต้นแต่ละต้นนี่ครับ เป็นการออกแบบที่สุดยอดมากเลยครับ เนี่ยพี่น้อง นี่ผมถ่ายมุมกลับเข้าไปให้เบิ่งเด้อว่ารอบๆบริเวณนี้มันเป็นจั่งใดแน่นะครับ อันนี้แหละ อันนี้เป็นลานนั่งพักผ่อนนั่งหยังยามเย็นนี่ สิมีประชาชนทั่วไปหลายเด้อพี่น้องเด้อ แถวนี้ ผมเคยแวะมาสองสามเทื่อนะครับ ก็บรรยากาศดี ยามแลงบรรยากาศดีครับ ติดแม่น้ำเจ้าพระยา เป็นไดพี่น้อง เสาพุ้นใหญ่คักใหญ่แน่ สิหาคำใดมาสรรหาถึงความยิ่งใหญ่นี่ก็บ่ได้ มันเอาละครับผม บัดนี้ก็สิพาขึ้นไปข้างบนเด้อพี่น้อง <laughs> อันนี้มันสิเป็นทางขึ้นไปนี่สิ เด้อพี่น้อง โอ้ย ผมมาพากย์ไปไกล พากย์ไปไวกว่าเสียง ไวกว่าภาพนะครับ อันนี้ข้างล่างเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจ นี่แหละครับพี่น้อง บันไดนะครับ ขึ้นไป ขึ้นไปบันไดนี่ก็สิมีนกมาบินมาขี้ใส่ อาจสิบ่สวยงามเด้อพี่น้อง แล้วก็สิมีซุมมือบอน <laughs> พวกมือบอนนี่มาพ่นเสาพ่นทางขึ้นพุ้นนี่หยัง ผมก็บ่ฮู้คือกันนะครับ จุดประสงค์นี่หยังกับความสวยงามก็เลยหดหายไป ผมบ่กล้าถ่ายให้เบิ่งแล้วครับพี่น้อง มันอาจสิไปเจอสัญลักษณ์อีหยังจักอย่างจักแนวเพิ่นเป็นไดพี่น้องพุ้น วิว นี่อยู่ประมาณชั้น 2 ชั้น 2 นะพี่น้อง ชั้น 2 อันนี้สิขึ้นมาชั้นที่ 3 แล้วนะครับ วิวงามครับพี่น้อง นี่แหละครับ ขึ้นไป ขึ้นไป นี่ขึ้นชั้นที่ 3 แล้ว ใกล้สิฮอดแล้วครับ คันงอนี่ก็สิเห็นเป็นในป้ายสะพานพระราม 8 พี่น้อง สะพานพระราม 8 สร้างปี พ.ศ. 2545 นะครับ 2545 ก็สิประมาณ 21 ปีนะพี่น้อง 21 ปีได้หม่องนี้สร้างขึ้นมานะครับ เป็นฝีมือการออกแบบของคนไทยนะครับ ถ้าผมจำบ่ผิดน่าจะออกแบบโดยคนไทยนะครับ พร้อมๆ กับสะพานพระราม 9 พุ้น สะพานกาญจนานะครับ อันนี้น่าจะเป็นสร้างทีหลังหรือยัง ผมก็บ่น่า ตัวนี้น่าจะเป็นการสร้างทีหลังครับพี่น้องเบิ่ง มันบ่สามารถที่ถ่ายตรงได้เด้พี่น้อง เพราะว่ามันสูงมันใหญ่หลาย เดี๋ยวผมสิพาย่างเข้าไปเบิ่ง หม่องที่ผมย่างนี่ก็สิมีประชาชนทั่วไปเพิ่นขึ้นมาย่างข้ามไปทางฝั่งพุ้นพี่น้อง ฝั่งมหานครนะพี่น้อง นี่ครับ โอ้ ลมแฮงนะครับ ลมแฮงหลายหม่องนี้พี่น้อง นะครับ ผมก็สิปล่อยภาพได้พี่น้อง ใหญ่ ใหญ่แฮงครับ อันนี้น่าจะเป็นครั้งที่ 2 นะพี่น้องเด้อ ที่ผมได้แวะมาสะพานพระราม 8 นี่ โอ้ จนงึดเนาะ มันบ่ธรรมดาไปพี่น้อง เป็นสิ่งก่อสร้าง ผมก็อยากรู้ว่าสิ่งก่อสร้างที่มันยิ่งใหญ่กว่านี้มันสิขนาดไหนนะครับ คันเฮาได้ไปเบิ่งสะพานพระราม 9 นี่ก็สิยิ่งใหญ่คือกัน อันนั้นผมผ่านดูคักนะครับผม อันนี้สายเคเบิลพี่น้อง สายเคเบิลแต่ละสายนี่ โว้ ใหญ่แฮง เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งไกลๆ เป็นไงครับ ใหญ่อีหลีเนี่ยพี่น้อง สายเคเบิล <laughs> คุณ โอ้ บ่ธรรมดาเด้อพี่น้องเด้อ ความคงทนมันสามารถอยู่ได้เป็นร้อยๆ ปีนะครับ พุ้นนะพี่น้อง มื้อนี้ก็บรรยากาศดีครับ ลมแรงแดดบดดีครับผม เป็นการมาถ่ายทำคลิปวิดีโอให้พี่ให้น้องเบิ่งนี่ก็โอเคดีครับ ตอนแรกกะว่าสิย่างไปทางพุ้นล่ะพี่น้อง ย่างข้ามไปทางฝั่งมหานครนี่แหละ <laughs> ข้ามไปฝั่งพระนครพุ้นล่ะ แต่ว่าคิดไปคิดมา โอ้ บ่ไกลเด้อครับ สะพานนี่ก็สิมีอยู่ประมาณหลายร้อยเมตรนะพี่น้อง คันย่างก็เมื่อย ไปกลับก็ร่วมกิโลพุ้นล่ะครับ <laughs> ผมก็เลยว่าเอาถ่ายส่ำนี้ก็พอละ พี่น้องเพิ่นก็ฮู้อยู่ดอกมั้งว่าสะพานพระราม 8 อยู่หม่องใด ตั้งอยู่หม่องใดนะครับ ตั้งอยู่แขวงอรุณอมรินทร์เด้อพี่น้องเด้อ <laughs> นี่แหละครับ อ๋อ พอดีก็เห็นเรือ เรือกำลังเข้าเทียบไอ้ท่าพอดี พี่น้อง อันนี้เป็นเรือด่วนเอ็กเพรสนะครับ พู้นฝั่งพู้น ฝั่งมหานคร ผมบ่ย่างไปเด้อพี่น้อง ไกลแฮงนะครับ บ่แม่นไกลธรรมดา ไกลแฮงคัก <laughs> ย่างถึงสิบ่มีแดดนี่ก็แต่ฮ้อนเด้อพี่น้อง ถึงมีลมก็เป็นลมอ้าวๆ แหม เป็นลมเหนียวๆ นะครับ มันอาจจะเป็นเพราะแม่น้ำ น้ำก็บ่ใสบ่คล้ำนะครับ เป็นน้ำสีแดงๆ น้ำขุ่นไปพี่น้อง บ้านเฮาเอิ้นน้ำขุ่นนะครับ แล้วครับ เรือกำลังสิมาเทียบท่านะครับ เป็นเรือด่วนเอ็กเพรสนะครับ คันล่องยามกลางคืนนี่คือสิงามเลยพี่น้อง เปิดไฟเปิดหยังนั่งชมวิวทิวทัศน์ยามกลางคืน สองฟากฝั่งของแม่น้ำเจ้าพระยาออกไปปากอ่าวนะพี่น้อง โอ้ คือสิงาม เห็นสภาพแล้วก็คือยังสิงามคักดอกผมว่า <laughs> นี่แหละครับ วิถีชีวิต <laughs> วิถีชีวิตของชาวฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยานะครับผม นั่นแหละครับ หัวสิพาให้เบิ่งทางพี้พี่น้อง เดี๋ยวมื้อหลังผมสิพาเข้าไปเบิ่งฝั่งทางพุ้นเด้อพี่น้อง อันนี้ก็สถานที่ราชการที่สำคัญคือกัน นี่แหละพี่น้อง เดี๋ยวมาแหงนคออยู่ใต้สะพานนี่แหละครับ <laughs> พักเที่ยงก็พาพี่น้องมาแวะเบิ่งสะพาน เบิ่งความยิ่งใหญ่ของสะพานพระราม 8 นะครับ เบิ่งแต่ไกลๆ ยามกลางค่ำกลางคืนมันงามดีหลายพี่น้อง ก็บ่มีอิหยังมาฝากมาต้อนนะครับ มีแต่สะพานพระราม 8 นี่แหละพี่น้อง ผู้ใดว่างๆ ก็แวะมาเบิ่ง อยู่แถวๆ นี้ก็มาออกกำลังกายเด้อครับเด้อ มาออกกำลังกาย พาลูกพาหลาน พาพี่พาน้องมาออกกำลังกาย มานั่งรับประทานอาหาร มันมีร้านค้าหลายเด้อพี่น้อง อยู่ข้างๆ สะพานพระราม 8 เฮ็ดจั่งใดก็มาติดตามมาเบิ่งเอาครับ เป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจอีกแห่งหนึ่งของกรุงเทพมหานคร เขตอรุณอมรินทร์เด้อพี่น้องเด้อ สี่แยก 35 โบนะครับ คัน ข้างหลังผมนี่ก็สิเป็นทางไปโรงพยาบาลศิริราชเด้อพี่น้อง ว่างๆ หาได้ไปเฮ็ดงานอยู่แถวๆ นั้น มีงานแล่นอยู่แถวๆ นั้นก็สิได้ไปถ่ายสถานที่สำคัญให้เบิ่งว่าโรงพยาบาลศิริราชนี่สวยงามขนาดไหนนะครับผม สำหรับมื้อนี้ก็ส่ำนี้แหละพี่น้อง สวัสดีครับ บ๊ายบาย